ได้รถเป็นหนึ่งคันอย่างเงี้ย ผ่อนแบบราคาถูกๆให้เด็กนักศึกษา
ทางบริษัทได้ทำการปรับปรุงคลังสินค้าและศูนย์บำรุงรักษาของเมืองเชียงใหม่ และวางแผนการตั้งจุดจอดเป็นที่เรียบร้อย จะมีประมาณ 500 จุดในเมืองเชียงใหม่ ในส่วนของมาตรฐานการดำเนินงานครับ เจ้าหน้าที่บริษัทจะทำการตรวจสอบรถในช่วงเวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มทุกๆวัน นะครับ เพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่ายานพาหนะอยู่ในสภาพที่ดี รายงานการจอดที่ไม่เป็นระเบียบจัดการปัญหาที่พบบ่อย 8 ชั่วโมงในการจัดการปัญหาที่สำคัญ และภายใน 24 ชั่วโมงของการจัดการปัญหาพิเศษอาทิเช่นอุบัติเหตุ ครับผม ทั้งนี้ทางบริษัทโทย่าดิจิทัลไทยแลนด์
ก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับผมพันตำรวจเอกไพศาล นันตา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ นะครับซึ่ง ท่านผู้บังคับการวันนี้ท่านติดภารกิจได้มอบหมายให้กับผมนะครับมาร่วมโครงการนี้แทนนะครับซึ่งท่านผู้บังคับการเองก็จะให้ผมดูแลในส่วนของงานบริหารและก็งานจราจรด้วยนะครับก็จะ ในส่วนของภูธรจังหวัดก็จะดูแลทั้ง จังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมดนะครับซึ่ง จากโครงการนี้ผมก็ได้รับทราบจากท่านผู้กำกับเจนนะครับท่านบอกว่า ตอนแรก ก็บอกว่า ขอท่านผู้กำกับไปช่วยดูซิว่าโครงการนี้จะเป็นอย่างไรอย่างมั่นใจว่าโครงการนี้นะครับก็คงจะสามารถดำเนินการไปได้และทั้งนี้ทั้งนั้นยิ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งโดยเฉพาะเรื่องของการลดปริมาณคาร์บอนนะครับที่จะทำให้เมืองเชียงใหม่ของเราเนี่ยมีอากาศ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ ในส่วนของการอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวต่างๆซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาโดยเครื่องบินนะฮะก็มาถึงก็จะได้รับความสะดวกในการเที่ยวชมนะฮะในพื้นที่ในเขต เมืองและปริมณฑลที่ใกล้เคียงก็จะทำให้การดำเนินการนั้นมันเขาเรียกว่านอกจากจะ ช่วยเหลือให้เชียงใหม่ มีอากาศที่ดีขึ้นแล้ว
ทุกคนก็มีความคิดเห็นเหมือนกันก็คือว่ายินดีต้อนรับนะครับถ้าโครงการนี้เดินหน้าในรูปแบบของการที่ว่าไปตั้งสถานีตามจุดต่างๆของโรงแรม เพราะว่าเห็นทางนี้บอกว่าการไปตั้งส่วนหนึ่งเขาอาจจะมี profit ก็คือส่วนแบ่ง sharing ก็คือให้กับโรงแรมด้วยก็เป็นสิ่งที่มีหมายที่ดีนะครับต้องขอบคุณมากแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการทำโครงการนี้จะทำให้เชียงใหม่ของเรานะครับก้าวไปอีกก้าวหนึ่งของการใช้พลังงานสะอาดต่อไปขอบคุณครับ
ค่ะแล้วข้อแตกต่างระหว่าง e-bike กับ e-motorcycle ก็คือความเร็วนะคะที่ถูกกำหนดโดย กรมการขนส่งทางบก DLT จะต้อง speed 45 กิโลเมตรขึ้นไปนะคะไฟเลี้ยวกำลัง power ทั้งหมด รถเราจะต้องเปลี่ยนจากข้างหน้าที่เห็นนะคะตัวนั้นเป็น e-bike เนาะ ตัวนั้น speed ต่ำกว่า 30 พอเราเปลี่ยนเป็น e-motorcycle ปุ๊บเนี่ย ตัวยางต้องเปลี่ยน ตัวแบตเตอรี่ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะเพราะว่า ตัวเรา power consumption มากขึ้น ตอนนี้เราอัปเกรดเป็น e มอเตอร์ไซค์ค่ะเพื่อให้
พี่ๆสื่อได้ภาพกันครบแล้วใช่ไหมคะ เล่มนะคะ MOU เพื่อให้ผู้ลงนามได้ลงนามครบถ้วนทุกฝ่ายค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้ด้วยค่ะ
เราได้คุยกับบริษัทนี้ก็คือว่าเขามีเรื่องของการนำมอเตอร์ไซค์มาใช้ sharing ก็คือใช้ตรงไหนก็ได้ อันแรกก็คือเขาจะต้องไป ให้ทดลองใช้ก็คือที่มหาลัยเชียงใหม่เหมือนกัน ในตัวมหาลัยนักศึกษาเนี่ยจากนี้ไปมหาลัยจะต้องมีมอเตอร์ไซค์หรือสิ่งที่ใช้ในมหาลัยเป็นไฟฟ้า เป็นระบบ ที่ไม่ใช่สร้างสิ่งแวดล้อม pollution ที่เกิดขึ้นก็คือให้อากาศมา
ร่วมกับบริษัทโตย่านะครับประเทศไทยจำกัดนะครับ คือบริษัททำในส่วนของการตลาดเพราะว่าทำไมเราเอามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าตัวนี้เข้ามาเพราะว่ามันต้องเป็นรถที่สามารถจดทะเบียนได้ เราเลยเปลี่ยนเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าซึ่งจะมีความปลอดภัยมากกว่านะครับและสถานที่จอดเราจะเป็นสถานที่จอดของเอกชน มีของเอกชนมีของได้ติดต่อทางเทศบาลในพื้นที่ของเทศบาลบางส่วนแล้วก็วัดเพื่อ ใช้ให้บริการ ชาวบ้านทั่วไปแล้วก็ประชาชนทั่วไปนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะช่วยลดภาวะ โลกร้อน นะครับ